ชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผู้บัญชาผู้แทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมรับฟังการแถลงข่าวความคืบหน้าการสืบสวนขยายผล คดีหลอกลงทุนทำฟาร์มเห็ดในชื่อว่า Total Farm นะครับซึ่งการแถลงในวันนี้ในลำดับแรกขออนุญาตที่กราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้กล่าวนำการแถลงข่าวการดำเนินการของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติของ เอ่อกองบัญชาการ ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ร่วมกับทาง ศูนย์ พี ซี ที ซึ่งท่านรองดำรงศักดิ์เป็นผู้อำนวยการอยู่ นะครับ สืบเนื่องก็มาจากการที่มีกลุ่มคนร้ายนะ หลอกลวงประชาชน ให้หลงเชื่อร่วมลงทุน อ้างว่าไปทำฟาร์มเห็ดนะครับ หลังจากนั้นมาก็ไปทำอย่างอื่นเพิ่ม จน มาถึง หลอกไปถึงทำกัญชงกัญชาเลยทำนองนั้นนะครับ ก็ความเสียหายเนี่ย ประมาณ พันหกร้อย กว่าล้านนะครับ ซึ่ง ทาง ศูนย์ รับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยรับแจ้งผ่านระบบออนไลน์มาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ของปีนี้นะครับ พอรับทราบเสร็จเนี่ย พอเห็นว่ามันมีการผู้เสียหายจำนวนนับร้อยรายที่ทยอยแจ้งผ่านระบบเข้ามานะครับ ทางศูนย์ก็ได้เริ่มกระบวนการรีบอายัดบัญชี โดยโดยด่วนนะครับ ซึ่งในชั้นต้นเนี่ยก็อายัดเงินไว้ได้เท่าที่เหลืออยู่ในบัญชีอยู่เพียง สิบ สิบเจ็ด ล้านบาทนะ แต่หลังจากนั้นก็ได้เริ่มรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับ ดำเนินการจับกุมตัวผู้กระทำผิดมา หก รายนะครับ อีก สาม รายเนี่ย คือที่เป็นหัวหน้ากระบวนการเฮียเต่าอะไรนี่ก็หนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับ หลังจากนั้นก็มีการ ประสานงานกันกับสำนักงานปปงนะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่เราร่วมทำกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการ ขยายผลติดตามเส้นทางการเงิน แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆนะแล้ว ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ได้มีการไป ไปตรวจค้น แล้วก็ติดตามยึดทรัพย์สินนะครับ ก็มีเงินสดจำนวน เก้าสิบ กว่าล้านที่ล่าสุดที่ที่ได้มานะแล้ววันนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจค้น ทรัพย์ยึดทรัพย์สินตามจุดต่างๆด้วย เดี๋ยวรายละเอียดนี่จะขออนุญาตให้ท่านรองดำรงศักดิ์นะครับ ได้อธิบายให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับเชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับคดีนี้อย่างที่ท่านผบ.ตร.ได้กล่าวไปนะครับคือเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็ได้รับการ ลงในระบบรับแจ้งความออนไลน์ร้อยกว่ารายนะครับที่ผ่านมาจากสถานีต่างๆแล้วก็มีการแจ้งทางของโดยผู้เสียหายเองนะครับซึ่ง สื่อมวลชนก็ได้ลงใน เผยแพร่ในโซเชียลนะครับซึ่งผมเองก็ได้ สั่งการให้มีการประชุมนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงเก้านะครับร่วมกันดูว่าขณะนี้มีผู้เสียหายทยอยมาแจ้งที่ไหนบ้างเราก็เลยมาจัดระบบ ให้มีการวางแนวทางนะครับ ทั้งการสอบสวนนะครับรับแจ้งจากผู้เสียหายเพื่อความสะดวกแล้วก็ได้ดำเนินการเรื่องการอายัดบัญชีนะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับทาง กองบัญชาการสืบสวนอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็ได้ มีการจับกุมนะครับตามหมายจับแล้วก็มี การเข้าไปดำเนินการจนถึงขณะนี้นะครับก็จะสามารถยึดเงินได้จำนวนมากแล้วก็ประสานปปง.อย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งรายละเอียดก็อยากจะให้ท่านผู้จัดการและทีมงานได้ชี้แจงในรายละเอียดต่อไปครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับเราแถลงข่าวทุกสัปดาห์ครับ นะครับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนจนถึงปัจจุบันนี้ เรายังทำงานต่อไปนะครับจนกระทั่งสิ้นเดือนครับก็คงจะเป็นหมดหน้าที่ผมก็คงจะต้องส่งไม้ต่อให้กับท่านผู้บัญชาการท่านใหม่ นะครับคดีนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราได้ต้นทางจากการรับแจ้งความออนไลน์ซึ่งถือได้ว่าเป็นการบริการประชาชนนะครับที่ท่านได้เห็นนะครับจะเห็นได้ว่าทุกภาคนะครับมีการถูกหลอกลวง ทางเทคโนโลยีเข้ามา ดำเนินการในการเกี่ยวกับแยกแยะนะครับบุคคลที่เป็นผู้เสียหายจำนวนจำนวนค่าจำนวนความเสียหายนะครับก็ปรากฏว่า แหล่งที่มาเนี่ยนะครับก็มาจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอยู่อยู่ส่วนใหญ่อยู่ในสกลนครนะครับผู้เสียหายก็จะตั้งเป็นรูปที่เราเรียกว่า Turtle Farm เมื่อขายที่แรกก็จะขายเฉพาะ เห็ดนะครับก็จะมีเห็ดเขียนเลยครับหน้าหน้าเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบโล นะครับแต่ข้อเท็จจริงมีอยู่ประมาณสักไม่เกินสิบห้าโล เพื่อทำให้ความน่าเชื่อถือจากนั้นก็หลอกลงทุนครับการหลอกลงทุนก็ให้มีเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก จำนวนเงินที่ท่านลงและมีการคืนเงินจริง นะครับมันก็จะกลายเป็นแชร์ลูกโซ่โดยอัตโนมัติทุกคนก็จะไปชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องมาลงทุนนะครับจึงเกิดมีผู้เสียหาย กว่า สองพันเจ็ดร้อย รายความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน นะครับเราก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับณวันที่ผมแถลงข่าวไปมีการจับกุมนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดหกรายนะครับทุกคนหลบหนีอยู่แล้วก็ตั้งหลักนะครับมา จะรู้ว่าไม่สามารถจะหนีได้ก็มามอบตัวบ้างเราไปจับกุมตัวบ้างนะครับ ส่วนผู้ต้องหาสามรายครับเดินทางออกนอกประเทศตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ เราก็มีการประสานงานทางด้านอินเตอร์โพลนะครับเพื่อจะขอ Red Notice และต่อไปก็จะประสานอัยการนะครับในการที่จะ ส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับซึ่งเป็นสนธิสัญญานะครับในส่วนนี้ ต้องบอกว่า วันที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับที่ทำการจับกุมที่ทำการยึดทรัพย์นะครับท่านเห็นเงินจำนวนเก้าสิบแปดล้านหกแสน นะครับ อยู่ในบ้านอยู่ในเซฟ นะครับวางเนี่ยเต็มเต็มที่นอนนะ และเป็นเงินที่เป็นเงินที่ไม่ได้แบบเขานับนะครับยังมัดอยู่เป็น เหมือนเบิกมาจากธนาคารเลยพวกนี้ก็จะทำการลักษณะโอนเงินเข้ามาแล้วก็เบิก มาเก็บเพราะรู้ว่าปัจจุบันนี้ถ้าเก็บไว้ในธนาคารก็จะถูกอายัด นี่คือบริษัทยิงแอด นะครับโฆษณาก็ถือว่ามีความผิดร่วมกันนะครับเพราะโฆษณาเกินความเป็นจริง นะครับลงแสนสามได้ห้าหมื่นต่อเดือนระยะเวลาเจ็ดปีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับการระดมทุนต่างๆก็ คงต้องบอก พี่น้องสื่อมวลชนนะครับให้เตือน นะครับประชาชนว่าลักษณะอย่างนี้ขอให้ท่านศึกษาให้ดีครับการหลอกลวงมีเกิดขึ้นอยู่ในสังคมอย่างนี้มากมาย การลงทุนไม่มีจริงครับลงทุนใดที่เกินกว่าความเป็นจริง นี่คือแค่ สำนวนที่เราเอกสารที่เรายึดนะครับเราสอบไปแล้วประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รายนะจาก สองพันเจ็ดร้อย นะครับในส่วนนี้ก็จะให้ทางท่านผู้การสทสาม พลตำรวจตรีออมสินตรารุ่งเรืองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นแม่งานหลักในการที่จะดำเนินการในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและนำมาสู่การยึดทรัพย์นะเราไม่หยุดนะครับคือเราจะต้อง ต้องตามไปเรื่อยๆนะครับเราเชื่อว่าเงินยังไม่ได้ออกนอกประเทศมากนัก ยิ่งเป็นเงินสดนะครับผู้เสียหายก็สามารถที่จะได้รับคืนได้เร็วขึ้นต้องขอบคุณทางปปงนะครับเราประสานงานกันด้วยดีมาตลอดนะครับไม่ว่าไม่ว่าการประชุมหรือแม้แต่การแค่โทรศัพท์คุยกันเราก็สามารถทำให้เกิด ผลประโยชน์ ต่อส่วนรวมก็คือต่อประชาชนเป็นหลักครับขอเชิญท่านผู้การสทสามครับ
ครับเรียนผู้บังคับบัญชาผู้ว่าร่วมประชุมแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ในส่วนของผมซึ่งรับผิดชอบพื้นที่แล้วก็ดูแลคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ขณะนี้เนี่ยเราได้จับกุมผู้ต้องหา ที่อยู่ในประเทศทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงเหลือที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศในส่วนของทางคดีเองทางสทสามนะครับได้ประสานงานใกล้ชิดนะครับกับทางพนักงานอัยการแล้วก็ทางศาลจังหวัดสกลนครนะครับจะได้ดำเนินคดีผู้ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ รวมถึงติดตามทรัพย์นะครับที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับมาคืนให้กับผู้เสียหายให้ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เราตรวจสอบอยู่เนี่ยมีบริษัทที่เกี่ยวข้องอีกหลายบริษัทนะครับที่มีการทำธุรกรรมระหว่าง บริษัทหลักสี่นะครับสถานีหลักสี่แล้วก็เทอร์เรนฟาร์มนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ในวันนี้นะครับก็เข้าตรวจค้นอีกหนึ่งจุดในพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งน่าเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับ ทรัพย์สินทั้งหมดที่ผู้ต้องหาได้ไปนะครับทางเจ้าที่ตำรวจของเราจะพยายามติดตามกลับคืนมาให้ได้ทั้งหมดนะครับเท่ามากเท่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อเข้ากระบวนการของการฟอกเงินนะครับแล้วก็นำคืนกับให้ผู้เสียหายต่อไปนะครับในส่วนของผมคงมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตนำเรียนครับอีกหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมปฏิบัตินะครับก็คือทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการณปิยะนะครับศรีวิกะที่จะมาชี้แจงผลการดำเนินการกับทรัพย์ ของกลางที่ยึดอายัดไว้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนครับ ในส่วนของสำนักงานปปงนะครับ เราได้รับ คดีเมื่อต้นเดือนสิงหา สิ่งที่เรารีบทำก็คือว่าเราได้รับ การมอบหมาย ให้ตรวจสอบการกระทำความผิดมูลฐานฐานฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินของกลุ่มผู้ ผู้ต้องหาและบุคคลผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับ ในชั้นนี้ท่านจะเห็นว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะได้ยึดอายัดทรัพย์สินไว้ในจำนวนหนึ่งละ ในส่วนของปปงเนี่ยเราจะขยายความเชื่อมโยงทางการเงินครับบัญชีแถวสองแถวสามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินมันโอนไปอยู่ที่ใครใครเป็นผู้รับประโยชน์ทอดสุดท้าย โดยไม่สุจริตอันนี้เราจะสามารถนำกฎหมายปปงไปดำเนินการเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินนะครับ หลังจากที่มีการยึดอายัดทรัพย์สินครับ ทางปปงเนี่ยฮะก็จะมีการประกาศราชกิจจาให้ผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายซึ่งตอนตอนนี้ทราบมาว่ามีประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคน มูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับมายื่นคำร้องที่ ตามกฎหมายตามระเบียบของปปงนะครับว่า ตัวเองเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่แล้วจะมาขอคืนทรัพย์สินอะไรยังไงซึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อได้ ยึดอายัดทรัพย์สินมีการตรวจสอบว่าผู้เสียหาย เสียหายเท่าไหร่แล้วนะครับเราก็จะเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อยื่นอัยการให้อัยการยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลสั่ง ว่าผู้เสียหายแต่ละคนนะครับจะได้ทรัพย์สินคืนเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นกระบวนการที่สำนักงานปปงจะสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับอันนี้เบื้องต้นขออนุญาตแค่นี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้แทนปปงนะครับในลำดับสุดท้าย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้ กล่าวสรุปและกล่าวแนะนำเตือนภัยพี่น้องประชาชนที่จะร่วมลงทุนในรูปแบบนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พยายามจะ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะ แต่ว่าเราก็ทราบว่าโดยลำพังเราเนี่ยทำให้เกิดผลสำเร็จไม่ได้นะครับ ก็พยายามจะ เป็นหน่วยที่ประสานงานซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี นะครับไม่ว่าจากทางสำนักงานปปงนะครับจาก สถาบันการเงินต่างๆนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทย จากผู้ให้บริการโทรศัพท์นะครับผู้บริการอินเทอร์เน็ต แล้ว ขณะนี้เราก็ได้พูดคุยกับทางคณะกรรมาธิการตำรวจ นะครับเพื่อจะ เอาจุดอ่อนต่างๆเรื่องกฎหมาย ที่อาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์เนี่ย อาจจะมีตรงไหนที่เราจะต้องปรับแก้อาจจะมีตรงไหนที่เราต้องยกร่างขึ้นใหม่ นะครับอย่างยกตัวอย่างเรื่องนี้ การ ชักชวนประชาชนให้ลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตาม ทางโลกออนไลน์ มันสมควรหรือยังที่จะต้องมีกฎหมายควบคุม นะครับกรณีที่จะทำ จำเป็นต้องขออนุญาตไหมอันนี้เราก็พิจารณาอยู่ นะครับแล้วก็แต่ในขณะนี้ในส่วนนี้ ทางศูนย์ พี ซี ที เองก็กำลังพัฒนาระบบ ที่จะการใช้ในการตรวจจับ ในการตรวจจับเลยว่าสมมติว่ามีเพจมี โซเชียลผ่านช่องทางใดก็ตาม ระดมชวนพี่น้องประชาชนลงทุนนู่นนี่นั่น นะอาจก็อาจจะต้องมีการพัฒนาระบบตรวจจับอาจจะเป็น เอ ไอ หรือจะใช้คนอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ เพื่อจะได้คัดกรองมาก่อนว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย มันจริงไม่จริงนะครับ แต่ในของพี่น้องประชาชนก็เรียนย้ำนะครับ ว่าการลงทุนแล้วผลตอบแทน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ท่าน ท่านอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยท่านตรวจสอบกับทางศูนย์ พี ซี ที ก่อนได้เลยนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้นะครับช่วยเช็คให้ผมหน่อยว่ามันจริงไม่จริงยังไง คือ ลำพังนะครับลำพังเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย ยากที่จะตัดสินใจได้เองว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะถ้าเขาคนร้ายเนี่ยเขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเขารู้ว่าประชาชนสนใจสงสัยตรงไหนเขาก็จะมีคำตอบให้ท่าน อย่างเคสอย่างเงี้ย นะเขาพาไปดูเลย พาไปดูเลย ว่ามีฟาร์มอยู่แบบนี้ แล้วท่านลงทุนก็เอาชื่อท่านไปติดป้ายไว้คนก็ต้องเชื่อนะครับ แล้วยิ่งเชื่อมากขึ้นไปตอนไหนตอนที่ลงทุนครั้งแรกก็ได้เงินด้วย มันก็ปากต่อปาก แต่อย่างเงี้ยต้องให้รู้ว่า บอกว่าผมไปดูมากับตา ได้เงินมากับมือ ไม่จริงได้ยังไง อันนี้ก็ต้องอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แค่นี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันก็เป็นวิธีการของคนร้าย ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าท่านสงสัยอะไร อันนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันก็ต้องต้องศึกษานะครับ จะลงทุนต้องศึกษา ข้อที่หนึ่งคือท่านจะลงทุนอะไรท่านต้องศึกษาก่อน อย่าเชื่อผลตอบแทนกำไรสูงๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่จริงก็ตาม ท่านอาจจะได้เงินรอบแรกมา เพราะมันคิดแค่นั้นไม่ได้ แต่สงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไร ถามตำรวจดีกว่า นะครับ ถามตำรวจ เรามีคอนเทนต์ มีเพจ มีคลิป มีอะไรให้ความรู้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันเป็นคำเตือนสั้นๆ มันไม่สามารถทำรายละเอียดได้ เพราะฉะนั้นสงสัยอะไรสอบถามนะครับ เราเองก็จะต้องพัฒนาส่วนประชาสัมพันธ์ของเรา ให้ให้สามารถตอบสนองกับเรื่องพวกนี้นะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงไปสรุปนะทำเป็นย่อยเป็น เป็นเอ่อเป็นเป็นจะเป็นคลิปก็ได้จะเป็นไวรัลปล่อยไปในไวรัลให้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ก็เรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยศูนย์ พี ซี ที เองก็กำลังพัฒนาระบบการเอ่อรับสายโต้ตอบเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ ให้งานที่สามารถจะตอบคำถามพวกพี่น้องประชาชนได้ในทุกๆเรื่องนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนว่าหนึ่งลงทุนแล้วกำไรขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้นะอันที่สองสงสัยอะไรนึกอะไรไม่ออกถามตำรวจนะครับ เดี๋ยวท่านรองดำรงศักดิ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
ตอนนี้ก็อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่านโยบายท่านผบตรเนี่ยท่านเกิดจะให้การทำงานของตำรวจที่รับมือกับเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยคือเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ระหว่างหน่วยเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นสอทหรือทางบชกนะครับ กับทางตำรวจพื้นที่เนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหาย แล้วก็ทำงานไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือทุกโรงพักนะครับ ผู้เสียหายใกล้ที่ไหนก็สามารถไปแจ้งความนะครับ หรือไปสอบปากคำที่นั่นนะครับเราจะส่งต่อข้อมูลกันนะครับ เมื่อคดีที่มีความเชื่อมโยงเนี่ยที่สอทหรือบชกเป็นผู้เจ้าของคดีเนี่ยก็สามารถประสานโดยตรงกับตำรวจพื้นที่นะครับ ให้ไปทำการสืบสวน กรณีที่เจ้าของบัญชีม้าอยู่ในพื้นที่ พื้นที่ห่างไกลจากสธนะครับ ก็ตำรวจพื้นที่ก็ต้องไปออกไปเอาหมายเรียกนะครับ ไปไปดูนะครับ อาจจะเป็นหมายเรียกพยานหรือหมายเรียกผู้ต้องหาก็ดีเนี่ย อยู่ไม่อยู่อะไรนะครับ เราจะทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นตำรวจประเทศไทยนะ จะทำงานเพื่อตอบสนองการทำงานของพี่น้องประชาชนให้รวดเร็วขึ้นนะครับ เพื่อทำให้มีการจับกุมหรือว่ามีการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คงขออนุญาตนำเรียนไว้แค่นี้ครับ
ครับขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องเรา
ครับกรณีนี้นะครับก็ ที่ท่านผบตรได้พูดไปแล้วนะครับตอนนี้เราได้กำลังพัฒนาแอป นะครับแต่ว่าคงต้องรอนะครับเนื่องจากต้องใช้ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับเป็นแอปที่สามารถจะทำให้ประชาชนโหลดได้โดยไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ไม่เป็นแอปที่จะหลอกหลอกเอาข้อมูลประชาชนแต่เป็นแอปของตำรวจเองนะครับซึ่งในปีหน้านะครับท่านผบตรท่านใหม่ก็จะได้ดำเนินการต่อนะครับเป็นแอปที่สามารถโหลดแล้วท่านสามารถกดลงไปท่านจะรู้เลยว่าเอ๊ะ call center เนี่ยมัน มันมันมาเนี่ยมันเคยมีมาไหมเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นไหมเบอร์นี้อันตรายแค่ไหนเบอร์จากต่างประเทศนะครับการลงทุนต่างๆจะเป็นแอปที่มีประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศเรา จะเป็นการพัฒนานะครับทางระบบเทคโนโลยีเพื่อให้ทุกท่านได้อยู่ในโลกไซเบอร์ได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญครับผมก็คงขอเตือนไว้เป็น wording ที่ผมให้อยู่เสมอก็คือไม่กลัว นะครับไม่โลภ นะครับแล้วก็ไม่หลงเพราะว่าเขาจะขู่ให้เรากลัวครับในเรื่องของ call center ทำให้โลภก็คือการลงทุนที่เกิดขึ้นที่เราจับอยู่วันนี้นะครับ ส่วนหลอกให้หลงนะครับก็ต้องกลับไปดูผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ early หรือ early retirement ไปแล้วหรือว่า กำลังจะ early มีอายุแต่ สี่สิบถึงหกสิบ ก็จะเป็นกลุ่มที่ถูกหลอกนะครับให้รักจากนั้นก็มีแอปหาคู่นะครับแล้วก็ไปลงทุนที่เรียกว่า hybrid scam นะครับความเสียหายส่วนนี้จะสูงมากนะครับเพราะแต่ละท่านเนี่ยที่ early ไปแล้วจะโดนหลอกประมาณห้าล้านบาทขึ้นไป เนื่องจากมีเงินเก็บเนื่องจากเป็นผู้ที่มีเงินเก็บแล้วและทำงานเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็ฝากเตือนนะครับทุกท่านนะครับ อยู่บนโลกออนไลน์ต้องอยู่แบบความปลอดภัยแล้วก็มีอะไรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับสายด่วนสอทครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สามพัน นะครับ และถ้าท่านแจ้งความครับ ที่ท่านผบตรได้พัฒนามาก็คือ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ท่านจะได้เคส ไอ ดี และท่านสามารถเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้คดีที่ท่าน แจ้งไปเนี่ยเคสเนี้ยดำเนินการถึงไหน ส่วนเรื่องความผิดเดี๋ยวผมให้ท่านท่าน ให้เห็นเรื่องข้อกฎหมายนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น ว่ากลุ่มคนที่ทำณวันนี้จะโดนข้อหาได้บ้างผมขออนุญาตให้พลตำรวจตรีภานุมาตรบุญรักษ์นะครับรองผู้บัญชาการได้บอกให้ สื่อมวลชนได้ทราบและจะได้เข้าใจพร้อมๆกันส่วนการซักถามจะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านพูดแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บังคับบัญชาครับและพี่หนึ่งสื่อมวลชนครับ เอ่อณเบื้องต้นนะครับ ข้อหาที่เราแจ้งกับผู้ต้องหาทั้งเก้าคนนะครับ มีทั้งหมดสามข้อหานะครับ ข้อหาแรกจะเป็นข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สามนะครับ มีอัตราโทษไม่เกินห้าปีนะครับ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ข้อหาที่สองก็คือข้อหาการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนตามพรบการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนมาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ตามมาตราสาม สี่ ห้า แล้วก็สิบสองนะครับ มีอัตราโทษตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีนะครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ปรับอีกไม่เกินวันละสี่ หนึ่งแสนบาทนะครับ หากยังมีการขอโทษครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ ตลอดเวลาที่ยังมีการฝ่าฝืนอยู่นะครับ ส่วนข้อหาที่สามนะครับ ก็คือการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ โดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนนะครับ ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่ อนุหนึ่งนะครับ วงเล็บหนึ่ง อัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ และเบื้องต้นเราแจ้งอยู่สามข้อหาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านรองปนุมาตรครับมีตามที่ท่านผู้บัญชาการได้แจ้งไว้ครับมีพี่น้องสื่อมวลชนได้มีประเด็นสักถามในคดีไหมครับมีคดีนี้ไหมครับเรียนเชิญเลยนะครับ